สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับวนมาพบกับพี่สมาชิกแล้วโดยนะในชุดเช้านี้นะครับคงใช้คำว่านะครับพระสวยนะครับพระสวยพระหลักนะครับไม่ใช่พระย่อยในพี่นะราคาเริ่มต้น300 บาทนะครับพระหลักๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับอยากพี่ๆได้ลองรับชมนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับรายการแรก สำหรับรายการแรกในชุดเช้านี้ของเรานะครับเปิดประเดิมไปด้วยนะครับเป็นพระ เดียพี่นะเป็นพระเดียนะครับนี่เลยไหมรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลยนะครับรับทรัพย์ในช่วงเช้านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะครับองค์นี้สามชายครับพี่ นะครับสามชายที่หน้าเปรี้ยหน้าปลาเลยนะครับน้ำทองวิ่งวิ่ง นะครับรอยหล่อเดิมๆครับพี่นะครับผดผดเดือดเดือด พระคลาสสิกเนี่ยตาลึกปึ๊ก300นี่เป็นไงเนี่ย300ครับพี่นะอีกองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นของ น่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงนะถ้าผมดูนะไม่น่าพลาดครับพี่นะครับลงรักไว้พี่ วัดสะพานสูงจ๋าพระลงรักแบบนี้พี่นะเป็นพระที่ถูกต้องนะพี่นะตามพิมพ์ตามฟอร์มตามแบบมาตรฐาน300 บาทนะครับเลี่ยม3ห่วงพร้อมแขวนพร้อมใช้ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งโภคทรัพย์นะครับหล่อโบราณเดิม นะครับพระกิ่งโภคทรัพย์ครับพี่นะครับหล่อโบราณเดิม แหมดูดิเพิ่มเติมคือเนื้ออย่างสวยเนื้ออย่างเดิมเนื้ออย่างธรรมชาติเลย เอา300 บาทนะครับใส่แหลกแจกสะบัดครับพี่ในเช้านี้นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับศิวรี เนี่ยพี่จ๋าศิวรีของหลวงปู่โตะนะครับโอ้โหคราบเดิมๆนี่ครับพี่วัดประดูชิมพี่นะครับหลังยันห้า300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระจริงๆน่าจะเป็นของ เขาเรียกอะไรนะเขาพนมเพลิงไหม เนี่ยเขาพนมเพลิงครับพี่นะครับพระร่วงนั่งกรุเขาพนมเพลิงหลังปลายผ้าเดิมๆเนี่ยครับพี่หลังปลายผ้าเดิมๆนะครับเขาพนมเพลิง300นะครับหมอบอกแล้วรัวพี่นะครับชุดเช้านี้ผมรัวให้อย่างเดียวนะครับรัวอย่างเดียวไม่เหลียวแลใครนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินครับพี่ นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหน้าตาคมชัดลึกอยู่แล้วพี่นะครับเห็นไหมปี2500โอ้โหพี่พระเดิมๆแบบนี้ราคาเบาๆแบบเขย่าใจไปนะพี่นะเช้าๆเลยนะ300เนี่ยพี่จ๋าฟังเลยพี่นะ300เบาๆครับพี่เนี่ยเบาๆครับพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมไหมพี่เคยเจอไหมรูปทรงหยดน้ำ นะครับหยดน้ำพ่อเดิมพี่เคยเจอหรือเปล่านะครับหายากครับพี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับตัวจริงเสียงจริงครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ 300 บาทนะครับหยดน้ำเราก็จัดให้นะครับเหรียญต่อไปครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณครับพี่นะครับหลวงพ่อคูณครับพี่เหรียญกลมหลังฮอนี่ไงพี่นะครับกูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีราบนะครับสุดยอดพุทธคุณนะครับเหรียญประสบการณ์นะครับพี่จ๋าสุดยอดพุทธคุณครับพี่นะครับเหรียญประสบการณ์300 บาทนะครับสุดยอดพุทธคุณพี่จ๋าเหรียญประสบการณ์300 บาทนะครับสายวัดสะพานสูงอีกหนึ่งองค์นะครับด้วยความเก่าครับพี่นะครับหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับรักดำเดิมๆองค์นี้ไม่มีห่วงนะครับเลี่ยมพลาสติกก็จริงแต่ไม่มีห่วงนะครับบอกผมแบบนี้นะครับเลี่ยมพลาสติกมาเดิมๆก็จริงครับพี่แต่ไม่มีห่วงนะครับคือเขาเลี่ยมเก็บอะ300 บาทนะครับผมรัว300ให้ไปเลยพี่นะครับเช้าๆนะครับเช้าๆนี่ผมรัว300ให้ไปเลย องค์นี้พี่นะครับวัดเกต7 ชั้นครับพี่นะครับฐานเป็นเรือเลยพี่ เห็นไหม7 ชั้นนะครับฐานเป็นเรือเลยจ้ะพี่จ๋า พระเดิมจริงนะพระเดิมพระธรรมชาติเลยพี่วัดเกตเนี่ย7 ชั้นครับพี่หน้าแขวนหน้าใช้เลยล่ะเนี่ยครับหน้าแขวนหน้าใช้เลยพี่แกะออกมาให้ชมเนี่ยเดี๋ยวแกะแล้วใส่กรอบใหม่ให้ชมพี่เนี่ยครับพระที่สวยพี่พระที่สวยพระที่ธรรมชาติเนี่ยเนี่ยนี่แกะให้ดูเลยแกะให้ชมเลยพี่เนี่ย นะครับแกะให้ดูแกะให้ชมเลยพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะ เนี่ยวัดเกต7 ชั้นครับพี่นะครับเนื้อสวยมาก เนี่ยพี่จ๋าดูดิเนี่ยเนื้อสวยมากครับพี่เอา300 บาทนะวัดเกตนะวัดเกตแบ่งเลยนะครับเช้านี้แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อคนวัดบางแสะครับพี่นะครับปิดตาเข่ากว้าง นะครับพ่อคนวัดบางแสะนะครับสายใต้น่าจะรู้จักกันดีครับพี่เข่ากว้างแบบนี้ นี่ครับพี่จ๋าเข่ากว้างแบบนี้น่าจะรู้จักกันดี300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพิมพ์กลางข้างกระหนกครับพี่แช่น้ำมนต์เดิม นะครับพิมพ์กลางข้างกระหนกแช่น้ำมนต์เดิม300 บาทนะครับโอ้โหนี่ผมรัวราคาเดียวเลยนะนะครับผมรัวราคาเดียวเลยนะครับแล้วก็องค์นี้หลวงพ่อทบครับพี่นะครับผิวพรรณเดิมผิวพรรณธรรมชาติครับพี่นะครับมีต่อโค้ดที่สังกติ ด้านหลังครับพี่นะครับเขาชื่อวัดอยู่นะพี่นะครับเนี่ยเป็นวัดอะไรนะสามัคคีนะพี่นะวัดสามัคคีเนี่ยไม่รู้วัดไหนนะแต่เก่ามาก300 บาทนะครับ หลวงพ่อทบครับพี่นะครับน่าจะออกวัดอะไรวัดหนึ่งนี่แหละนะครับบางทีเราก็ไม่ถนัดเนาะนะครับเราก็ไม่ถนัดครับพี่แล้วเราก็พระกิ่ง องค์นี้ต้องใช้คำว่ากิ่ง248กว่านะครับกิ่งลั่นๆนะครับกิ่งลั่นและได้เดิมกิ่งลั่นและได้เดิม248กว่า โอ้โหลั่นกิ๊กกิ๊กเลยพี่ นะฮะลั่นกิ๊กกิ๊กเลยพี่นะพระกิ่งนะ เนื้ออย่างนี้เนื้อ248กว่านะพี่ เอา300 บาทนะครับพระกิ่ง แล้วก็นะครับพระกิ่งแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับพี่เอ้ยหลวงพ่อธรรมจักรเหรียญนั่งพานใช่ไหมเนี่ยดูดินะครับหลวงพ่อโอหลวงพ่อลีพี่นะพระอาจารย์ลีวัดอโศการาม300 บาท เหมือนเดิม นี่พี่นะวัดอโศการามนะ300 บาทนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับสุดๆนะครับสุดๆครับพี่นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับพระคง นะครับองค์นี้จะเป็นพระคงกู่เก่านะครับโอ้ยนี่เนื้อยังสวยเลยพี่ดูเนื้อดิ พระคงนะนี่ดูง่ายๆได้เดิมๆเลยพี่นะได้ใช้พุทธคุณแน่นอนนะครับพี่จ๋าได้ใช้พุทธคุณแน่นอนเอา500นะครับพระคงนะครับพระคง500 บาทนะครับโอ้โหสมเด็จแบบเนี้ยพี่นะครับเขาเรียกว่าแตกระแหงในพี่นะดูการเซตตัวดิ เนี่ยพี่จ๋าลองดูการเซตตัวดิเขาเรียกว่าแตกระแหง แต่ไม่ได้แตกระแหงเลยนะ ดูการเซตตัวดิ นะครับไม่ใช่ธรรมดานะ ในพี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับดูการเซตตัวดิ โอ้โหกรอบอย่างเก่านี่อันนี้เก่าจริง นะครับนี่คือวัดระฆังเลยพี่นี่ดูซอกแขนเนี่ยลึกเป็นซุ้มกอเลยเนี่ยเห็นไหมซอกแขนลึกเป็นซุ้มกอตังอิ้วเดิมๆเห็นไหมตังอิ้วแบบปลาปลายนะครับองค์นี้พระสวยครับพี่การเซตตัวของเขานะครับนะเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยพี่เอา500 บาทนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับบอกคำเดียวเลยนะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์นี้ก็ได้สวยธรรมชาติครับพี่ในวัดท้ายตลาด300 บาทนะครับวัดท้ายตลาดแล้วก็อุปคุตครับพี่นะครับสำหรับอุปคุตหล่อโบราณองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเหลืองเห็นไหมเนื้อเหลืองหล่อโบราณคาบเบ้าเดิม เหลืองหล่อโบราณคาบเบ้าเดิมสาเดิมด้วยเนี่ย ไอ้ตรงนี้กิ่งเปล่า มีไหมไม่มีนึกว่าเป็นรอยอุดกิ่งนะครับไม่มีอุดหลังยันเต็มๆพระสวยพี่พระแท้ดูง่ายเลยอุปคุตนะเอา500พี่อุปคุตนะอุปคุต500 บาทนะครับเปิดโลกครับพี่นะครับเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรโอ้โหแร่มะขามเป็นไงงามจับใจนะครับแร่มะขามเขาเป็นไงพี่งามจับใจนะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ300 บาท นะครับ300นะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมมีมือรองนะครับพิมพ์นิยมมีมือรองครับพี่นะสำหรับองค์นี้นะรอยพาดเดิมๆเลยพี่เห็นไหมจีวร พระยังสวยเลยพี่เห็นไหมหน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่นะครับเนื้อโลหะแบบนี้เหลืองอมเขียว เหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับเป็นโลหะที่น่าแขวนและน่าใช้นะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นกรุใหม่ เห็นไหมกรุใหม่ครับพี่หูยานเนื้อชินเงินกรุใหม่ดูง่าย นะครับกรุใหม่ดูง่ายดูดินะเห็นไหมเนี่ยนี่คือกรุใหม่เห็นไหมพระลงกรุดูง่ายๆเลยเห็นไหมดูคาบเลย ดูคาบปีแย้วร้าวรั่นเห็นไหม กรุใหม่ครับพี่เอา500 บาทนะครับกรุใหม่ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จครับพี่นะครับฐานเอียงไหมเนี่ยแล้วที่เขาเรียกกันนะวัดเกตนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ย เห็นไหมดูเนื้อดูฐานมีสั้นมียาว คือฐานองค์นี้ไม่เหมือนองค์ไหนครับพี่เห็นไหม ฐานองค์นี้นะไม่เหมือนองค์ไหนเลยไหมนะยังไม่เคยเจอนะฐานแบบนี้เขาเรียกว่าฐานเอียงหรือฐานอะไรแหละพี่บางทีผมก็เรียกชื่อพิมพ์ผิดนะครับก็เลยให้พี่ๆได้ร่วมก็ตัดสินใจดีกว่า นะครับให้พี่ๆได้ร่วมก็ตัดสินใจดีกว่าเอา500เนี่ย500 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อปานครับพี่ ไม่ใช่พระธรรมดานะขี่นกเนี่ยพี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูพิมพ์ดูดินกรองนะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือดูความลึกความตื้นมิติขององค์พระนะครับและอุดก็ยังอยู่เดิมๆไหมอุดจะเป็นสีปูนนะครับนะอุดจะเป็นสีปูนออกเข้มๆหน่อยนะครับด้านหลังรอยนิ้วมือบางๆนะครับพี่จ๋าด้านหลังรอยนิ้วมือบางๆโอ้โหพระอย่างสวยพระอย่างงามเลยพี่นะครับเส้นที่กดเป็นไงเป็นสันเป็นแท่ง เอา500 บาทนะครับขี่นกนะครับสามเกลอครับพี่นะครับหลวงพ่อทา นี่คือสามเกลอนะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก นะครับสามเกลอเนื้อไม่กระพัดนะครับ โหเนื้ออย่างแห้งเลยพี่เห็นไหมเนี่ยสามเกลอเนี่ย300ไปสามเกลอ300นะครับสมเด็จปกโพ นะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพครับพี่สมเด็จนะดูดิหนึบหนับตุ๊บตับหนึบหนับตุ๊บตับเลยพี่วัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับเนื้อสวยจริงนะครับมวลสารด้านหลังรอยยิบรอยยับรอยยับรอยย่นนะครับนะโอ้โหเฮ้ยนะครับร่องรอยการเซ็ตตัวเดิมๆ300 บาท นะครับอันไหนแบ่งได้เราแบ่งกับพี่นะพระปิตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับปิตาจัมโบ้นิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่องนะครับร่องนิ้วสวยงามมากนะครับร่องนิ้วสวยงามมากครับพี่หลังยันห้าเดิมๆนะครับไขเดิมๆ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยพี่นะองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เนื้อกระยาศาสตร์นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อกระยาศาสตร์นะครับมีความลึกความคมมีความแห้งมีร่องรอยการเซ็ตตัวเนื้อมวลเนื้อหามวลสารเป็นก้อนนะครับด้านหลังนี่เห็นเป็นก้อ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 นมีความหนึ่งนุ่มและใส ใสกลิก ใสกลิก เอา500 บาทนะครับกรอบแดงด้วยนะครับกรอบแดงแสลงใจนะครับเอาไป500 บาทนะครับองค์นี้ก็พี่นะครับองค์นี้จะเป็นจริงๆองค์นี้เป็นสงครามเกาหลีนะครับพี่ดูดิเห็นไหมเจ้าคุณศรีสนนะครับเนื้อแบบนี้อยู่แล้วพี่เนื้อสไตล์เขาเลยนะ เนื้อสไตล์เขาเลยพี่เนื้อแบบนี้อยู่แล้ว เอา300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับ2470ถึง2480ครับพี่นะครับดูดิ นี่คือหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับพระเดิม เห็นไหมพระเดิม ปู่อิ่ม โอ้โหพระเดิมดีๆมีสไตล์แบบนี้ ไม่ได้เจอบ่อยๆ เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้ครับพี่นะเป็นปกนะครับองค์นี้จะเป็นวัดราชบูรณะหรือเปล่าพี่นะครับหรือจะเป็นลพบุรีแต่ส่วนตัวมองว่าเป็นวัดราชบูรณะนะเพราะว่าประหลอดเดิมๆเลยพี่นะครับปกนะครับพระปกครับพี่นะครับกู่วัดราชบูรณะนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิม เนื้อธรรมชาตินะครับปกนี่ประหลอดเดิมๆเลย300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็บ้านกลางครับพี่บ้านกลางเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระที่ดูง่ายพี่3ขีดเดิมๆนะครับเห็นไหมเนี่ยดูดิ3ขีดเดิมๆนะครับแล้วเนื้อแบบนี้คือเนื้อบ้านกลางแน่นอน 100% นะครับเนื้อบ้านกลางแน่นอนแบบ 100% ผมเอา500 บาทนะครับบ้านกลาง500นะพี่นะนับองค์นี้พี่องค์นี้ก็ปู่กิ่นนะพี่นะไม่ได้เลี่ยมนะดูดิ แนวหลวงปู่กิ่นกับพี่นะเป็นพระที่มีมวลสารที่เขาเรียกว่าชัดเจนและดูง่าย เป็นพระที่มีมวลสารต้องใช้ว่าเนื้อหามวลสารที่ชัดเจนและดูง่าย เนี่ย เอา500 บาทนะครับหูยานครับพี่อันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะเป็นเนื้อชินออกแบบว่า เขาเรียกอะไรชินกรอบนะครับออกชินกรอบนะตรงเนี้ย หลังเขาเรียกว่าหลังลายผ้านะครับพระเนื้อเดิมอยู่แล้วพี่นะครับหน้าลพบุรีหน้าท่านจะเป็นแบบนี้นะพี่นะทรงหน้าเนี่ย เห็นไหมนี่จะเป็นกู่เก่านะครับลพบุรีพี่ชินก็จะแห้งๆเซ็ตตัวแล้วนะ แล้วไม่ค่อยได้เจอแล้วนะเนื้อชินแบบเนี้ย แนวเนื้อชินแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เอา500 บาทนะครับออกแบบว่า แห้งๆลั่นๆนะครับแห้งๆลั่นๆกุเก่า องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อว่านพิมพ์กลาง หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางครับพี่นี่ครับดูเนื้อว่านเนี่ย โหดูโคตรง่ายเลยพี่ เอา พิมพ์กลางนะเอา300พิมพ์กลาง300นะครับแล้วก็เหรียญนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อจง นี่พี่หลังยันนะครับหลังยันเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เอา500พี่นะหลวงพ่อจงนะนี่พี่ดูหลังยันเลยโหพระเดิมๆเลยพี่นะครับพ่อจงหลังยัน500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็หลวงพ่อทองครับพี่นะครับหลวงพ่อทองวัด เขากบครับพี่นะหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์นะหลวงพ่อวัดเขากบนะครับ เหรียญดูง่ายดิ นะครับเหรียญดูง่ายดิ500 บาทนะครับแล้วก็อันนี้สร้างเขื่อนครับพี่นะครับอันนี้เป็นเขื่อนนะ เขื่อนเดิมเขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนเดิมเขื่อนดูง่ายนะครับองค์นี้เขาเคลือบแล็กไว้ด้วย นี่สร้างเขื่อนที่วัดเกตนะครับโอ้โหพี่ดิดูดิดูฐานดูพิมพ์ดูทรงนะครับนี่คือรุ่นสร้างเขื่อน แนววัดเกตรุ่นสร้างเขื่อนครับพี่นะครับนี่เคลือบเดิมๆเลยนะ นะครับอันนี้เคลือบเดิมๆเลยนะเอาแบบแบ่งนะเอา900 บาทนะครับ พระแผงใหญ่ครับพี่นะพระแผงนี้เขาเรียกว่าพระแผงนาดูนเนี่ยพี่เนื้อตะกั่วออกสนิมแดงนะพระแผงนาดูนนะครับดูดิท่านประทับอยู่ทรงแบบนี้นะเขาเรียกพระแผงนาดูนนะครับซึ่งเป็นพระที่หาชมได้ยากนะไม่ค่อยได้พบเจอแล้วพี่เดี๋ยวนี้นะครับเป็นหลังคล้ายๆหลังลายผ้าครับพี่ นะครับเป็นหลังนะพี่นะเป็นหลังคล้ายๆหลังลายผ้า ไม่ค่อยได้เจอแล้วพี่นะครับเอาแบบราคาแบ่งปันไหม เดี๋ยวทางเราแบ่งปันให้ครับพี่นะครับให้พี่ๆในรอบเช้าๆเอาไปบูชานะไม่มีอีกแล้วนะพี่นะครับเต็มฟอร์มแบบนี้ครับพี่ไม่มีอีกแล้วแผ่นแบบนี้นะ500 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเนื้อว่านองค์นี้จะวัดไหนก็ได้ครับพี่พระแท้แลดูง่ายนะครับประมาณปี 05วัดเมืองวัดม่วงวัดโอ้โหพี่หลากหลายวัดนะครับหลวงปู่ทวดท่านออกหลายวัดนะครับพี่ท่านใดที่มีความรู้ลึกนะครับรู้ลึกเลยดีกว่านะต้องใช้คำนี้นะรู้ลึกเลยดีกว่าเนี่ย จัดได้จัดเลยพี่เอา900นะครับยังไงก็แท้ 1,000,000% นะครับ จัดได้จัดเลยแล้วกันนะครับแล้วผมไม่ได้ไอ้นี่มาเตารีด A เข้ามาพี่นะพี่ดูเนี่ยเตารีด A นะครับเนี่ยดูเนี่ยดูเนื้ออาจจะหล่อไม่สวยพี่นะครับแต่พี่ได้ความคลาสสิก นะครับเนี่ยหล่อโบราณแบบนี้นะพี่นะพี่ได้ความคลาสสิกแน่นอนนี่ดูด้านหลังแม่หล่อเขาจะลึกเป็นหลุมพอลึกเป็นหลุมเก็บตะไบรอยแทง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 เห็นไหม เห็นไหมตะไบเบอร์กลางไม่หยาบและไม่ละเอียด นี่แหละพี่นะความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้ เอา500 บาทนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับพี่ตะกรุดฝาบาท นี่คือฝาบาทแท้ๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่นะครับซึ่งเป็นตะกรุดตำนานและตะกรุดที่หายากนะครับไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่นี่คือตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ซึ่งพี่ๆท่านใดอยากได้ตะกรุดของท่านไว้บูชาหรือเอาไปไว้ใช้ครับพี่นะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับในราคาที่ต้องใช้ว่าหลักพันนะแต่โปรโมชั่นในช่วงเช้านะครับผมให้แค่ราคานี้ราคาเดียวนะครับในช่วงเช้านะครับในช่วงเช้านะพี่นะ900 บาทนะครับนี่คือตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่นะครับไม่ผิดวัดไม่มั่ววัดแน่นอนนะครับแล้วก็ช้างนะครับองค์นี้จะเป็นเทวรูป นะครับเทวรูปช้างครับพี่ เนื้อสำริด นะครับเทวรูปช้างเนื้อสำริดพระดูง่าย เห็นไหมเทวรูปช้างเนื้อสำริดครับพี่พระดูง่าย นะครับสำหรับองค์นี้เอา500 บาทนะครับแล้วก็ท่ากระดานเนี่ยพี่นะครับท่ากระดานองค์นี้จะเป็นท่ากระดานน้อยนะพี่นะครับ กรุท่าเสาหรือเปล่าหรือจะเป็นกรุของเขาเลยพี่สีสวัสดิ์นะครับอันนี้ดูง่ายดีนะครับเพราะสีแดงออกมาจากในเนื้ออย่างชัดเจน เอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อว่าน นะครับพิมพ์กลางเหมือนกันอยู่ในกรอบสแตนเลสเนื้อว่านพิมพ์กลางอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับเนื้อว่านสวยๆเลยล่ะดูดิ500 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้เป็น อันนี้เป็นหลวงปู่สุขครับพี่ออกวัดคลองขอมนี่พี่นะหนุมานแบกแท่นหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอมหนุมานแบกแท่น หนุมานแบกแท่นนะเอา500ดูง่ายครับพี่นะครับแล้วก็ตะกรุดพอกผงนะครับได้สายสิญจน์พันพอกผง เห็นไหมเป็นผงนะพี่นะนะครับเป็นผงเห็นไหมนะครับเห็นไหม เป็นผงนะพี่นะนะครับสวย ดูง่าย เห็นไหมเนี่ยสวยดูง่ายนะครับพอกผงเนี่ย ดอกนี้นะครับน่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงหรือจะเป็นอาจารย์แปลกร้อยบางนะครับอันนี้เป็นตะกรุดสายสิญจน์พอกผงนะครับจะมีสายวัดสะพานสูงแหละ เอา900 บาทนะครับตะกรุดแบบนี้นะครับแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระลีลาครับพี่นะครับรีราย่องกำแพงเพชรครับพี่นะครับรีราย่องกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งเนื้อนะถ้าพูดถึงตามหลักดูดิ ลีลาย่องนะเอา300 300แล้วก็องค์นี้เนี่ยองค์นี้จะเป็นพระ องค์นี้จะเป็นเขาเรียกอะไรมเหสวนดูง่ายพี่พระบางเชียบไปนะ มเหสวนนี่บางเป็นเหรียญเลยพี่วางเป็นพระเหรียญเลยอะบางมาก นะครับบางมากบางเป็นพระเหรียญเลยพี่แล้วไม่ค่อยได้เจอแล้วนะ ผมเอา900 บาทนะครับมเหสวนนะแล้วก็องค์นี้พี่อกถางป่ะเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์อะไรพิมพ์อกถางไหมวัดเกตนะอกเขาจะทางเห็นไหม ด้านล่างเขาจะถ่างออกนะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับขออนุญาตเรียกว่าพิมพ์อกถางแล้วกันเป็นพระที่เนื้อหาชัดเจนเนื้อหา ชัดเจนนะพี่นะครับเนื้อหาจัดจ้าน เป็นพระที่ดูง่าย เอา500 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ